สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแอร์แล้วก็ช่องเลื่อยเปื่อยเชือยแชร์นะคะ วันนี้เรามีโปรแกรมพิเศษนะคะ จะเป็นการ ดวลกันระหว่างศึกแม่ลูกนะคะ ทั้งสองคนนะคะ ในการที่จะมาแข่งกันตำถาดนะคะ โดยที่เราจะมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ในการชิม ศึกครั้งนี้นะคะ เดือดมากเพราะว่าผู้แพ้นะคะ จะต้องเพิ่มค่าขนมให้น้องอิงนะคะ ในการไปโรงเรียน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำผู้เข้าแข่งขันพร้อมกับอุปกรณ์นะคะ มาให้ดูนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโฉมหน้าผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสองคนนะคะ ค่ะ เริ่มจากคนแรกฝั่งมุมน้ำเงินนะคะ แม่เอ แล้วก็มุม แดงกางเกงแดงน้องอิงนะคะศึกครั้งนี้เดิมพันกันด้วยค่าขนมไปโรงเรียน อิงสู้สู้นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะ มาแนะนำนะคะ เครื่องปรุงคร่าวๆนะคะ อันนี้ เดาว่าน่าจะอร่อย <laughs> ไหมไม่รู้นะคะก่อนอื่นเราก็จะมาแนะนำเครื่องปรุงกันก่อนนะคะ เริ่มจากอะไรดีคะเชฟ
นี่เลยจ้าแนะนำเลย
ก็จะเป็นนี่วัตถุดิบหลักก่อนมะละกอสดๆนะคะ เครื่องก็จะมีอะไรนะมะเขือเทศ
มะเขือเทศ ถ้าชอบข้าวโพดก็ใส่ข้าวโพดไปด้วย
อันนี้
น้ำปลาร้า
ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าค่ะ
หอยดอง
หอยดอง
พริกกระเทียมชูรสมะนาว ถ้าชอบทะเลก็เสริมไปด้วยหอยแครงและกุ้ง ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ
แล้วก็น้ำปลา
น้ำปลา
อันนี้นะคะก็เป็นฝีมือการจัดฉากของทั้งสองทีมได้จัดเตรียมเอาไว้นะคะ แค่ดูหน้าตาก็เหมือนจะแบบ
สวยแล้ว
สวยงามน่ากิน ต่อไปเรามาเริ่มกันเลย เริ่มได้ <laughs>
ใส่กระเทียม ใส่ลงไป ใส่พริกใส่ลงไป
นี่ถ้ามีเพลงนะคะ อันนี้เป็นแดน
ใส่ชูรสหน่อย
แม่เอนี่เป็นนักเต้นเก่านะคะ
ตำ
ถ้าไม่ติดว่าโควิดป่านนี้นางไปอยู่ตามเทคแล้วนะคะ โอ้ยเสียงโคกดังมากค่ะ ยิ่งประชันกันนี่แบบ ดังลั่นบ้านเลยดูท่านผู้ชมถึงกับต้องอุดหูนะคะ
ดังมาก น้ำตาล
ปรุงรสนะคะ สูตรใครก็สูตรมันนะคะไหนมีคอคกของฝัน ระหว่างนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์ทางเชฟอิงก่อนนะคะ เชฟอิงนะคะ วันนี้มั่นใจไหมเอ่ยว่าจะชนะค่ะ
มั่นใจค่ะ100%
เพราะ
เรื่องหนูจะเรียนเป็นครูหนูไปเป็นเชฟตั้งนานแล้ว
มันนา <laughs> สู้ตายสู้ตาย
สู้ค่ะ
สู้ค่ะ <laughs> ทำไป ก่อนที่จะลืมสูตรว่าใส่อะไรไปบ้างแล้วนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เร่งมือใหญ่เลยนะคะ ระหว่างที่เราสัมภาษณ์ เชฟเอมั้งค่ะเชฟเอมีความมั่นใจระดับไหนคะว่าจะชนะ
มาก
โอ้โห เพราะอะไรคะ
โอ้ยเขาเป็นตำนานค่ะเชฟในตำนาน
โอ้ยงั้นพวกเรา ขอตัวไปนอนก่อนน้องเอิญ
ไม่ใช่
ไปนอนก่อนเพราะว่าเอ๊
ตำนาน
ตำนาน
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> อ๋อไม่ใช่คนละตำนาน โอเค
<laughs>
กองเชียร์
เดี๋ยวก็มาดูหน้าตากันนะคะ
สู้
ดูทายในครกสิ
นี่นะคะถึงขั้นตอนการปรุงแล้ว
ไม่ได้ อยากกินเลย
น้ำลายไหลน้ำลายไหล
ไม่ได้กินมา โอ้ห้อย
หอยแครง อันนี้ก็จะมีกุ้งสดหน่อยใส่ลงไป
เต็มครกเลย
นี่จริงๆเราคกเล็กไปนะคะ มีการช่วงชิงเครื่องปรุงเกิดขึ้น รีบไปไหนนี่มีการบัฟกันเกิดขึ้น
เล่น คนรอชิมค่ะ
<laughs> อันนี้ ทานน้อยเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะ <laughs> ทานมากอาจจะมีถึงขั้นท้องเสียได้
ระดับนี้แล้วไม่มีเตียกันหรอก
ระดับเชฟอิงและ
<laughs> นี่
ยาย
ใส่มะละกอ กองเชียร์เสียงดังมาก ถึงขั้นตอนการใส่มะละกอแล้วนะคะ ตอนนี้กองเชียร์ ถึงขั้นน้ำลายไหลมาก
โจ๊ะโจ๊ะเลย
<laughs> น้ำลายไหลไหม
อยู่ในห้องอีกคนเลย
อยากให้กล้องมีกลิ่นนะคะ
ได้
เทไปเลย
อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะ
มาชมทางฝั่งเชฟอิงโอ้โหสีสันหน้าตาดูดี
ซีซั่นไม่ควรทำเลย
ยาย
ตอนนี้ก็ถึงตอนชิม
ยายหยุด แล้ว
ขาดความอร่อยอย่างเดียว
ขอเติมอีกนิดนึง
<laughs>
อีกนิดนึงรับรองอร่อยแน่
ฝั่งนี้ก็ชิม
เชฟอิงชิมมั่งนะคะขาดอย่าบอกนะว่าขาดความอร่อยอิงไม่ได้นะ
อร่อยอยู่แล้ว
ว้าว
สวยอ่ะ
เครื่องแน่นๆ
เรียบร้อยค่ะ
เจ๊
ทำการเทเลย
ฮอ
เครื่องแน่นๆอิงโซยเครื่องไปหมดแล้วอิงเน้นเครื่อง ไม่ได้บรรยะบรรยังว่าครกกูจะเล็กนะคะอิงโกยของทั้งหมดใส่เข้าไปก่อนนะคะ
คือกลัวเสีย
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยทางเชฟเอนะคะ ถึงขั้นตอนการจัดวางแล้วนะคะโอเค เชฟเอมั่นใจแล้วว่าอร่อยนะคะ
ตี จริงดัง อืม
ทางฝั่งเชฟอิงเป็นไงบ้าง
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่หยุดยังไม่หยุดนะคะ ชิมแล้วเหรอ <laughs> มั่นใจแล้ว
100%
<laughs> นึกถึงคนชิมด้วยนะ <laughs> เชฟอิงตามมาติดๆนะคะ
เดี๋ยวนะ
ว้าว
นะดูปกติ ดูฝั่งนี้
เชฟอิงตามมาติดๆ
ดูเสร็จแล้วค่ะ
หน้าตามุ่งมั่นมากนะคะตอนเรียนตั้งใจแบบนี้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะ แต่หน้าตามุ่งมั่นมาก
แต่ฝั่งนี้เสร็จแล้ว
โอเค
ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
โอ้เสียงขุดครก โอ้โหเคาะครกนะคะ
โอ๊ตดูตัวปลาร้าดิ
ยังอิงยังไม่จบอิงยังไม่จบอิงยังขโมยเครื่องไม่จบนะคะ
นี่ค่ะ
ต่อไปเป็นขั้นตอนการโชว์ผลงานนะคะเราจะเริ่มจากของเชฟเอก่อนโอ้โห
เสร็จแล้วค่ะ เน้นเน้นแน่นแน่น
รูปร่างหน้าตาเน้นๆอันนี้ของเชฟเอ
อย่ามาชิมนะ
เย่ต่อไป ของเชฟอิงมาดูหน้าตาโหหน้าตาใกล้เคียงนะคะ
หน้าตาสวยเหมือนคนทำ
ต้องตัดสินกันที่รสชาติแล้วแหละ ของเชฟอิงตาแล้วไม่ต้องพูดถึงความอร่อยนะคะ
อยู่ตรงไหนไม่รู้
<laughs> เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าจะอร่อยหรือเปล่าหน้าตาดูดีอย่างเดียวหรือเปล่า
ความมัน หน้าตาเอาเน้นหน้าตาค่ะ
มาเดี๋ยว
เน้นหน้าตาเหมือนคน
หน้าตาสวยเหมือนคนทำ
เราจะมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมาชิมนะคะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะก็มาถึงขั้นตอนการชิมนะคะจากผู้ทรงคุณวุฒิกรรมการทั้ง3ท่าน ท่านแรกก็คือด็อกเตอร์เนมเย้ ท่านที่สองนะคะ เป็นอะไรดีนะยศ ให้มันดูแบบว่าอ๋อนี่เป็นกุ๊กมือหนึ่งนะคะนักชิมอันดับหนึ่งของประเทศไทย <laughs> น้องเอิญ ส่วนท่านที่สามนะคะก็ไม่ใช่ใครนักชิมมือหนึ่งของประเทศนะคะ เชฟแอร์เย้ เราไม่รู้ว่าเราจะเป็นผู้ชิม หรือจะเป็นหนูลองยาให้กับสองแม่ลูกนี้กันแน่นะคะเรามาดูกันโอเคค่ะ จากดร.เนมก่อนค่ะชิมเลย
เอาดิ ชิมดิ
เอาค่ะใครก่อนแม่เอก่อนแล้วกันนะ
อันนี้ของ
ทำร่างไง
แม่เอ
แม่เอ เนม
ไม่เห็นน่ากินเลย
อร่อย
เป็นผู้ หนูทดลองคนแรกอันนี้ของแม่เอ ลองชิม ชิมเลย ชิมเลยทำไมเนมทำหน้าเหมือนไม่มั่นใจ
ชิมดิ
เป็นไง อร่อยไหมอร่อยอันนี้ของแม่เอนะเนมจำรสชาติไว้คำที่สองของพี่อิงมา ของพี่อิง
ตักเลย
ของพี่อิงนี่เน้นตัวปลาร้า
<laughs>
เพราะคนทำชอบกินปลา
เนมจะชิมของพี่อิงแล้วนะ สู้ได้ไหม สู้ได้เก็บคะแนนไว้ในใจเดี๋ยวเราจะถามตอนท้ายรายการ โอเค ให้คะแนนได้ยัง ให้คะแนนได้แล้วนะคะมีคะแนนในใจแล้วนะโอเค อิงมีอะไรจะบอกน้อง
เดี๋ยวพี่เลี้ยงค่าขนม คนละ 20
<laughs> เอาแล้วคู่แข่งขันมีการซื้อเสียงคณะกรรมการนะครับโอเคต่อไปน้องเอิญเชิญชิม อ้าว อันนี้นะคะของถาดแรกของแม่เอ ชิม
อืมอร่อย
โอ้หน้าม้าเต็มเต็มมาจำรสไว้นะแล้วเดี๋ยวของพี่อิงมาเปรียบเทียบของพี่อิงเอาจานให้พี่อิง จำรสชาติไว้นะ
มันพี่มีแต่กุ้งมีแต่อะไรนะ ของพี่อิงมีแต่กุ้ง
ต่อไปเป็นของพี่อิง งาเขาให้
อร่อยเหมือนกัน
อร่อยเหมือนกันแต่ว่าให้คะแนนได้เปล่า มีคนชนะในใจแล้วนะ ห้ามลำเอียงนะกรรมการบอกก่อนนะโอเคต่อไปถึงคิวเราแล้ว ไม่รู้เป็นผู้โชคดีหรือผู้โชคร้ายที่ได้ชิม
แล้ว
เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ อันนี้ของเอ ของเอค่ะ ไม่บอก เก็บอาการ
นี่ค่ะพี่อิง
ถ่ายคนเสื้อขาว
เน้นกุ้งเอากุ้งไปตัวใหญ่ๆ
ได้กุ้งด้วย อันนี้ของน้องอิงค่ะ จะชิมแล้วนะ มีความแตกต่าง มีความแตกต่างชัดเจน โอเค มาค่ะ ให้คะแนน น้องเนมให้ใครชนะ
พี่เอง
พี่อิง เย้ เอิญให้ใครชนะ
เอ
แม่เอ คนสุดท้ายชี้ชะตา ป้าเอง หนึ่งคะแนนสำคัญนี้คือเป็นของคุณ เอ
บอกแล้วว่าในตำนาน
อิงอดค่าขนมไปก่อนไปฝึกฝีมือมาใหม่ โอเค
เอ้
เราก็จะมาดูกันนะคะ ว่าทำไมป้าถึงให้ของแม่เอ ของแม่เอจะมีความกลมกล่อม
ใช่
มากกว่า ส่วนของอิงไม่แน่ใจอะมันติดหวานอะ
ใช่
ไม่รู้มันไปหวานตรงไหนอะ ของอิงหนักหวานไปหน่อยนะคะ
โอเค
เอาไว้แก้ตัวใหม่คราวหน้า โอเค
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
สำหรับคลิปนี้นะคะ
subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
เย้พวกเราชาวคณะจะได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆให้กับคุณทุกคนนะคะ
อย่าลืม กดกระดิ่ง
ค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ใครอยากให้เรานะคะ มาทำอะไร
ทำคลิปต่อไป
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้
คอมเมนต์ไว้ใต้
อยากให้เราทำอะไรอยากให้เราทดสอบอะไรให้ดูเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับสิ่งต่างๆอยากให้เราทำอะไรให้ดู
ค่ะ
คอมเมนต์มาได้เลย
และเต้นได้ไหม
แต่ที่สำคัญคืออย่าลืมกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ
ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ
เย
บ๊ายบ้าย
เชฟอิงเศร้า เชฟอิงเศร้า